พระหังสัมมาสัมพุธทธ佛พักวาพระรูมีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหรันดับเปลิงกิเลสเปลิงทุกขติ้นเชิงตรัสตรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังพระกวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวาททขาโตภะควตาธัมโมพระธรรม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคก้าวตรัสไว้ดีแล้วธรรมังนมัสสามิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมสุปฏิอัน ภระคาวะโตสาวะสันโตพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆนา้มามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นมโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสธัมมาสัมพุทธะัะตรัตถรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธ,ธะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง โมตัะพระคาวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธตะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังสารนังคัจฉามิข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธรรมังสารนังคัจฉามิข้าพเจ้าถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งสังฆังสารนังคัจฉามิข้าพเจ้าถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ตูติยามติพุทธังสารนังัจฉามิแม้ครั้งที่สองข้าพระเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งตุติยามติธรรมังสารนังัจฉามิแม้ครั้งที่สองข้าพระเจ้าถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง ทุติยามปิสังถังสรารนังคัจฉามิแม้ครั้งที่สองข้าพระเจ้าถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งตัติยามปิพุทธังสรารนังคัจฉามิแม้ครั้งที่สามข้าพระเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ตีิยมปิธรรมมังสารนังคัจฉามิแม้ครั้งที่สามข้าพระเจ้าถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งตาติยามปิสงมคงสารนังคัจฉามิแม้ครั้งที่สามข้าพระเจ้าถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง อิติปิโสภัควาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิชาจารณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตาโรปุริสาธรรมสารติ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทถาเทวะมนุษยานังเป็นครูสอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสังสอนสัตว,ตว์ดังนี้สวาขาโตภควตาธรรมโมพระธรรมเป็นที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันติธิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นสิ่งที่สามารถปฏิบัติจนถึงผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสิโกเป็นสิ่งที่ผู้แจ้งเอง ตาถ่ายให้มาพิสูจน์กันได้โอปนาดิโกเป็นสิ่งที่ควรให้มีให้เกิดขึ้นในตนปัจจัตังเวทิตัพโพวินยูฮีติเป็นสิ่งที่วินยูชนแจ่มแจ้งอยู่ในตนดังนี้ ปูปติปัโนโนภะควะโตสาวกสังโฆสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีปุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติตรง ยายะปฏิปันโนภะควะโตสาวกสันโคสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ถึงความรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์สามีจิปฏิปันโนภะควะโตสาวกสันโค สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้เข้าถึงสัมมาปฏิบัติพระที่ทมจะบุคคลเหล่านี้คือสัตตาริปุริสายุคานิผู้แห่งบุรุษีปุริสาปุกลา นับเป็นบุรุษบุคคลแตดเอสักขวะโตสาวกสังโฆนี้คือสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนยโยผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวายบูชาอาหุเนยโย ผู้ควรต้อนรับทากิเนยโยผู้ควรแก่ทานเพื่อผลอันเจริญอัญชลีกาลนิโยผู้ควรกระทําอัญชลีอนุตตารังกุญญาเขตังโลกัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ภวะวตุสัพพระมังคลังมงคลทั้งปวงตึงเกิดขึ้นพระขันตุสัพพเทวตาจิตสูงทั้งปวงพึงรักษาสัพพระพุทธานุภาเวนะ ด้วยการตามภาวะของพุทธ,ธทั้งกวงที่เกิดในตนปัทธาโสติภาวนุเตความสวัสดีพึงเกิดมีแก่ท่านทุกเมื่อภาวะทุสัพพะมังคลังมงคทั้งกวงพึงเกิดขึ้น รักัันตุสัพพระเทวตาผิดสูงทางปวงพึงรักษาสัพพระธรรมานุภาเวนะด้วยการตามภาวะของสังฆท้งปวงที่เกิดในตนสัทาโสติเะวันตุเตความสวัสดี จึงเกิดมีแก่ท่านทุกเมื่อภาวะตถุัพพระมังพลังมงคลทั้งปวงคึงเกิดขึ้นรักัันตูัพพระเทวตาจิตสูงทั้งปวงถึงรักษาสัพพะสังคานุภาเวนะ ด้วยการตามภาวะของสางคะทั้งปวงที่เกิดในตนพระทาโสติพระวันตุเตความสวัสดีจึงเกิดมีแก่ท่านทุกเมื่อ